เมืองทองประกาศปล่อยพีระพงษ์ให้หนองบัวยืมเฝ้าเสา เมืองทองยูไนเต็ดประกาศปล่อยตัวพีระพงษ์เรือนนินผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของทีมบุกแดนอีสานไปเฝ้าเสาให้กับทีมหนองบัวพิชญเอฟซีด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ภายหลังจากที่เมืองทองยูไนเต็ดทีมอันดับ สิบ ของตารางในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม โดยมีการเสริมผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาแล้ว สี่ รายได้แก่เจริญศักดิ์วงกร กานนรินทร์ถาวรศักดิ์ วิลเลนพอป และกิตพรหมบุญสาร โดยที่ปล่อยสองนักเตะที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่อย่างวัฒนากรสวัสดิ์ละครกับกรวิทย์ทสาออกไปให้กับ บีจี ปทุมยูไนเต็ด ล่าสุดทัพกิเลนผยองตัดสินใจส่งพีระพงษ์เรือนนินนายด่านจอมหนึบวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่ในช่วงเลกแรกลงเฝ้าเสาในไทยลีกไปสองนัดและฟุตบอลถ้วยช้าง เอฟ เอ คัพอีกหนึ่งนัดไปเฝ้าเสาให้กับพญาไก่ชนหนองบัวพิชญเอฟซีในรูปแบบของการยืมตัวจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ทั้งนี้หนองบัวพิชญเอฟซีที่ปัจจุบันรั้งอยู่อันดับ สิบห้า ของตารางเพิ่งคว้าสามแข้งใหม่ประกอบด้วยอดิศรพรหมรักกับอันวินฟอร์เตสมาเป็นสมาชิกใหม่ในถิ่นพิชญสเตเดียมด้วยสัญญายืมตัวจากการท่าเรือ เอฟซี และราชบุรี เอฟซี ตามลำดับนอกจากนี้ยังได้เลโอนาร์โด ลุยดอซันโตสกองหลังชาวบราซิเลียนที่ย้ายมาจากปอนเตเปตาสโมสรในระดับซีเรียบีของบราซิลมาเป็นสมาชิกใหม่เช่นกันกระทั่งล่าสุดจะได้พีระพงษ์เรือนนินไปเฝ้าเสาในช่วงเลกสองเป็นรายที่สี่ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบสอง สำหรับพีระพงษ์เรือนนินเติบโตมาจากการเฝ้าเสาให้โรงเรียนเทพศิรินทร์ก่อนจะเริ่มต้นอาชีพกับบางกอก เอฟซี ต่อด้วยนครราชสีมา เอฟซี อุบล ยู เอ็ม ที เอฟ ซี ปตท.ระยอง เอฟซี สุโขทัย เอฟซี ก่อนจะเข้าสู่รังธันเดอร์โดมสเตเดียมในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ด้วยผลงานของเจ้าเอิญเริ่มโดดเด่นตั้งแต่ที่ครั้งแรกยังเล่นกับปตท.ระยองพอถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ขณะเดียวกันเขาก็เคยติดทัพช้างศึกชุดเยาวชนรุ่นเดียวกับสุพรรณปิณตกาโพแบ็คขวาของกิเลนผยองอีกด้วย